สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่วิทยาลัยชุมชนสงขลาประจำปีการศึกษา
อ่า ครับ
2566 ค่ะอาจารย์
ก็วันนี้ก็เกี่ยวกับช่องทางการติดต่อสื่อสารเพราะว่าผมไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยเสียงหายบ้างอะไรหายบ้าง
ค่ะ เสียงหายบ้าง ก็มีขัดข้องบ้างนิดหน่อยอาจารย์ทั่วถึง
ทางเทคนิคนะครับ ก็ถือว่าชดเชยนะแก้ตัว
ค่ะ ใช่อาจารย์
คลิปที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะรวบรัดเนาะให้มันเร็วขึ้นนะก็
ค่ะอาจารย์
ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะเข้าโปสเตอร์เลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เนี่ยโปสเตอร์นี้เดี๋ยวมันจะกระจายไปตามที่ต่างๆเราจะไปแปะแล้วก็มันจะมี
ค่ะ
QR code อยู่
มี QR code อยู่ด้านบนนะคะ
นะครับก็ส่องนะ QR code เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าส่อง นะเราก็เอามือถือไปส่องไงแต่ถ้าเราเปิดในถ้าเราได้รับข่าวสารจากข่าวสารที่มันโผล่อยู่ใน
ง่ายใช่ ค่ะ สื่อโซเชียลพวก Facebook เพจอะไรเงี้ยก็จะมีลิงก์ก็จะแนบลิงก์ไว้ให้ด้วยค่ะ
โซเชียลแล้วมันก็จะมีลิงก์ใต้ เราไปกดลิงก์ได้นะครับ
หลายๆคนถามมานะคะว่าสแกน QR code แล้วเนี่ยต้องทำอะไรต่อไหมหรือว่าเป็นการสมัครแล้วหรือเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมคะจริงๆแล้วการสแกน
ครับ
QR code เนี่ยเป็นการแจ้งความประสงค์ไว้เฉยๆค่ะอาจารย์
สงใช่
แต่ว่าไม่ได้เสร็จสิ้นแค่นั้นนะคะอาจารย์ยังจะต้องมา
ใช่ ครับ
สมัครแล้วก็ยื่นหลักฐานด้วยตนเอง
ใช่
ก็รอติดตาม
ใช่ครับ
การประชาสัมพันธ์จากหน้าเพจละกันเจ้าของเราทั้งหมดเนี่ยเป็นหลักสูตร
ก็
3 ปี
3 ปีนะครับ
นะคะอาจารย์แต่ระยะเวลาเรียนของเราก็
เรียนคือ 2 ปีครึ่งเรียน5เทอมเองนะ2 ปีครึ่งนะครับโอเคค่าลงทะเบียนก็ราวๆ800
2 ปีครึ่ง ค่ะ 5เทอม
บาทนะครับมีค่าสมัครด้วยนะเงินมันก็20
ค่ะ
บาท
20 บาทเองถูกมาก
มากไหม
ก็ลองดูไปเรื่อยๆว่า สาขาวิชาไหนที่เป็นตัวเรามากที่สุดแล้วก็
ครับ
จริงๆแล้วของวันนี้อย่าตามเพื่อนนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ดูจากความชอบของตัวเองเป็นหลักเราอยากเรียนสาขาไหน เรามีความถนัดด้านไหนเนี่ยลองเลือกดูนะคะ อันนี้เป็นหลักฐานการรับสมัครนะคะ
ครับ รูปถ่าย1 นิ้ว
รูปถ่ายหนึ่งนิ้ว
นะ
ค่ะ 5 รูป
ครับเดี๋ ยวนี้ท่านไปที่ร้านก็ตัดต่อให้บอกเอาชุดนักศึกษาท่านไม่ต้องแต่งชุดรอไปได้บ้าน
ค่ะไม่ต้องแต่งชุดไป ค่ะ
นะอย่างเร็วๆเนาะต่อไปก็เป็นสำเนาวุฒิ
สำเนา
6 เทอม
การศึกษาใช่ค่ะ
ถ่ายมาเลย3ฉบับนะครับต่อไปก็เป็น
สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน
ประชาชน ทะเบียนบ้านอย่างละฉบับนะครับแล้วก็มีอะไรที่มัน
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรก็ว่ามา
ค่ะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลจดทะเบียนสมรสก็แนบมาด้วยก็ดีค่ะ
แนบมาด้วย โอเคแล้วก็ค่าสมัคร20 บาท
20 บาท
ครับคุณสมบัติก็จบม.6 หรือเทียบเท่านะไม่มีคนจริตไม่เป็นโรคต่อร้ายแรงเพิ่มไปนิดนึงนะครับแล้วก็มายื่นหลักฐานการรับสมัครด้วยตนเองเนาะ
ม .6 เทียบเท่าค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ละสาขาก็เหมือนกัน
ที่ วิทยาลัยชุมชนสงขลาคือที่เทพานะ
ที่เทพาค่ะ
ใครมาเทพาไม่ถูกก็
คือไม่ว่าจะสมัคร ไปเรียนศูนย์ไหนก็ต้องมายื่นเอกสารหลักฐานที่นี่นะคะที่สงขลา
มาเจอกันหน่อยเพราะว่านี่เป็นศูนย์ใหญ่มันเป็นศูนย์ใหญ่นะครับนะมาเที่ยว
วิทยาลัยชุมชนสงขลา
คือผมก็ชวนตลอดว่าพวกเรามาอย่างเราก็เป็นการ นะให้กำลังใจแม่ค้าพ่อค้าขายข้าวเที่ยงนะที่เขาขายอะไรขายน้ำปั่นขายอะไรก็ชวนมา
ค่ะ ขายน้ำปั่นขายชาเย็น
ท่านมารถไฟก็ได้มากินไก่ทอดเท้พาขึ้นชื่อ่
ได ใช
นะครับนะแล้วก็มีขนมปังโจ้
อ่า
นะขนมปังโรตี
เจ้าเด็ดอร่อยอร่อยค่ะ
เนาะ
คือมีร้านอร่อยเยอะมากนะคะ
นะทีนี้
บางคนเขาสงสัยค่ะวิทยาลัยชุมชนสงขลาอยู่ไหน
อยู่ไหน
นึกว่าอยู่สงขลานึกว่าอยู่ในตัวเมืองเลยจริงๆแล้วอยู่ที่อำเภอเทพานะคะ
ใช่ ใช่ คือผมขอเล่าในคลิปนี้อย่างนี้
ค่ะ
ว่าวิทยาลัยชุมชนสงขลาเนี่ยจะไปตั้งในเมืองไม่ได้
ค่ะ
เหตุผลเพราะว่าได้อานิสงส์จาก
เหตุผลเพราะ ค่ะ
อบต.ว่าให้เปิดในพื้นที่4อำเภอ
ค่ะ
แต่ยังใช้ชื่อวิทยาลัยชุมชนสงขลา
สงขลา
นะครับเพราะวิทยาลัยชุมชนที่ผมรู้มานะวิทยาลัยชุมชนที่จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อ จังหวัดนั้นต้องไม่มีมหาลัย
อื
เขาเรียกว่าเป็นวิทยาลัยที่ขยายโอกาส
ม ขยายโอกาส
ถามว่าสงขลามีมหาลัยไหมครับ
มีมหาลัยเพียบค่ะอาจารย์
แต่เนื่องจากว่า มี4อำเภอที่เป็นส่วนหนึ่งในเขตรับผิดชอบของสบต.นะครับเราก็เปิดได้ให้เลือก4อำเภอ
ค่ะ
นาทวีจะนะ
นะคะมี สบายย้อย
สบาย้อยแล้วก็เทพา
เทพา ค่ะ
ทีนี้จะไปเปิดจะนะมีเทคนิค
มีเทคนิคจะนะอีก
จะไปนาทวีมีการอาชีพ
การอาชีพ
จะไปสบาย้อยไม่กล้าไป
สบายย้อย
<laughs> นะครับไม่กล้าไปเอาเมื่อ
<laughs> เลยมาเทพาดีกว่าใช่ไหมคะ
ก็คืออาจจะเข้าไปลึกเลยก็คือ
มาเทพาดีกว่า
มาเทพาดีกว่านะก็มาเทพาดีกว่าก็เป็นความโชคดีของโชคดีสองอะไร
ค่ะ สองเด้ง
โชคสองสันโชคสองสัน
โชคสองชั้นโชคสองเด้งนะคะ
กับคนเทพานะเพราะคนเมื่อก่อนเนี่ยคนเทพาชนะ คนเทพาชนะสบาย้อยเนี่ยถ้าคุณจะเรียนวิทยาลัยชุมชนคุณต้องไปปัตตานี
ค่ะ
เพราะปัตตานีก็เปิดก่อนแล้วก่อนหน้านั้นนะแม้แต่ทั้งคนหาดใหญ่คนคูเต่าคนใดที่ผมรู้จักต้องไปเรียนนราธิวาส
ค่ะ
เพราะนราธิวาสก็เปิดก่อน
เปิดก่อนมองว่าเป็นความโชคดีของคนในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมากๆอาจารย์เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเรียนที่นี่ใช่ไหมคะในพื้นที่ของเราเนี่ยค่าใช้จ่ายเราลดลงแล้ว
ใช่ ใช่ นะครับ
ค่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ค่าหอพักค่าอะไรไม่ต้องมี
ใช่ครับ คนเมื่อก่อนที่มีนารานะพวกหาดใหญ่ไปนะเขาต้องเดินทางตั้งแต่วันศุกร์
ค่ะ
แล้วก็ไปหาญาติบ้านญาติพี่น้องอยู่เอา
บ้านญาติบางคนก็เช่าหอ
ก็เช่าหอการกดแชร์นี่มีความหมายมาก
มากๆค่ะ
นะครับเพราะว่า
หนึ่งแชร์นี่สามารถไปถึงได้แบบหลายคน
โอ้คุณมีเพื่อนกี่คนล่ะ
ใช
ก็แชร์ไปนะครับมีคนผมเนี่ยกดแชร์นี่มีเพื่อนที่
่
ให้กำลังใจมาเยอะแยะเลยนะครับกดไลค์มาก็ถือว่าเป็นการกระจายข่าวสารได้บุญเยอะนะกดแชร์ไม่ใช่ว่านะก็คือมีคุณเอาเอื้อมมือไปเอานิ้วคุณไปแตะนิดเดียวแล้วก็แชร์เลยอะไรนี้
ค่ะ ใช่อาจารย์ <laughs> ปุ่มแชร์ แชร์เป็นสาธารณะให้เราหน่อยนะคะ
ใช่นะครับนะ คือการทำกุศลเกี่ยวกับการศึกษานี่มันยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะยิ่งใหญ่มันเป็นการพัฒนาคนมันเป็นการสร้างทัศนคติใหม่ๆนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็
หรือว่าบางคนที่แบบช่วงนี้กำลังช่วงขณะที่เรากำลังไลฟ์สดเนี่ยกำลังทำงานอยู่หรือว่าไม่ว่างที่จะดูเราเนี่ยแชร์ทิ้งไว้ก่อนได้แล้วกลับไปดูได้นะคะ
แชร์ทิ้งไว้ก่อน ใช่ครับ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ช่องทางการติดต่อผมจะเสนอ3ช่องทาง
ช่องทางการติดต่อ
Facebook เว็บไซต์แล้วก็ YouTube
YouTube ค่ะ
นะ Facebook ก็มี2นะครับคือท่านไปตรงนี้เลยนะพอกดหน้า Facebook ท่านนะครับท่านก็กดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยตัวค้นหาเนี่ยก็เลือกที่วิทยาลัยชุมชนสงขลาพิมพ์คำว่าวิทยาลัยชุมชนสงขลา
ค่ะ วิทยาลัยชุมชนสงขลา อันนี้จะเป็นเพจหลักของวิทยาลัยเรานะคะ
นะครับ เนี่ยเพจหลักเลยก็เนี่ยแต่ตอนนี้ก็ยังไลฟ์อยู่เนี่ยภาพจะซ้ำซ้อนอยู่นะอันนี้ก็ไลฟ์อยู่นะครับวิธีการคือท่านกดแชร์ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีปุ่มแชร์นี้อันนี้คือรูปเราซ้ำซ้อนอยู่
ไลฟ์อยู่ <laughs> ค่ะ
นี่เห็นไหมเอาผม bye bye ปุ๊บอย่างนี้อย่างเงี้ย
<laughs>
เนี่ยครับนะ โอเคนะแล้วก็มันก็จะมีลิงก์ตรงนี้
มีลิงก์
มีลิงก์ตรงนี้ด้วยเห็นไหมรับสมัครก็จะมีลิงก์
ถ้า
นี่คือลิงก์ QR code ตะเกีย
ลิงก์ QR code เมื่อกี้ค่ะเป็น Google Form
นะครับ ใช่ก็กดตรงนี้
แจ้งความประสงค์ที่จะสมัคร
ท่าน อ๋ออันดับแรกท่านแชร์ก่อน
แชร์ก่อนสาธารณะ
แชร์นี่ผม อันนี้แชร์ตอนนี้เลยสาธารณะ
เลือกสาธารณะ
ก็แชร์กดแชร์เลยเนี่ยมันก็แชร์ได้แล้วแล้วก็ทีนี้ถ้าท่านสนใจท่านก็กดลิงก์ตรงนี้
ค่ะ กดลิงก์แจ้งความประสงค์ไว้ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะกดลิงก์ตรงมันก็จะเป็นหน้านี้เลยนะครับมันก็จะไปเนี่ย
ใช่
นี่หน้าตาท่านได้อย่างนี้
ค่ะ
นะแต่ถ้าบางคนส่ง QR code ผ่านไลน์
อาจจะมีโฆษณาขั้นนิดหน่อย
นะครับนี่หน่อยมันอาจจะ
มีขั้นรายการนิดหน่อย
แต่ว่าพอมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเราก็กรอกเลยครับนะพยายามกรอกให้ถูกต้องเนาะ
ค่ะเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยสำคัญสุดแล้วก็ที่สำคัญก็คือ1เลขหมายเนี่ยกรอกได้แค่1
นะเพราะ ครับ ขอเบอร์โทรให้ชัดเจนนะครับนะขอเบอร์โทรชัดเจนแต่ท่านขอให้มันถูกให้หมดแหละดีแล้วนะเดี๋ยวเราลองดูไหมเราลองดูนะ
ค่ะ ลองกรอกข้อมูลต้องกรอกข้อมูลก่อนค่ะ
สมมติว่าเป็น 1โอเคน่าจะประมาณนี้อันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงแค่ลอง
ค่ะ ครบ 13หลักไหมคะ
ผมก็ แล้วก็กดถัดไป มันก็จะฟ้อง
สถานศึกษา
ที่ดูไอ้ที่ดอกใจมันก็จะ
ถ้ามีดอกจันนี่คือต้องใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะไม่งั้นเขาก็จะไม่ให้กดหน้าถัดไป
ครับ ผมเป็น ใช่ อย่างนี้นะครับแล้วก็ถัดไปอันนี้มันก็
แล้วก็กดถัดไป
ได้แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็เลือกสาขาไหนสาขาที่เราประชาสัมพันธ์ไปมีเอา
เลือกสาขา แต่ว่าต้องดูให้ดีนะคะว่าเป็นสาขาไหนแล้วต้องดูด้านหลังด้วยว่าเป็นศูนย์ไหนด้วยนะคะมีเทพาหาดใหญ่ควนเนียงสทิงพระ
วันยื่นเอกสารนี่เขาจะระบุเลยว่าวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าท่านไม่มาวันนี้ได้ท่านมาตั้งแต่วันที่20ถึงวันที่24อ่ะ
ได้
จันทร์ถึงศุกร์อาทิตย์นั้นอ่ะท่านสะดวกวันไหนท่านมาเลยท่านมาเลยนี่คืออย่างนี้ครับถ้าท่านมาตรงกับวันที่เรากำหนดเนี่ยมันจะมีการต้อนรับที่ดีหน่อยเพราะว่าวันนี้ปฐมวัยก็จะเราก็เซตครูปฐมวัยเพื่อนเพื่อนปฐม่วัยท่านจะได้เจอเพื่อนท่านจะได้เจออะไร
ได้ มาเลยค่ะ ค่ะ ใช
ใช่ไหมมันก็เป็นแก๊งปฐมวัยไงอย่างนี้ไง
ใช่ค่ะ ก็ได้ไปเจอแก๊งเราว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องเรียนกับคนนี้นะอย่างเงี้ย
แก๊งเรา เป็นไงบ้างเธอบ้านอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยได้เพื่อนได้เพื่อนได้อาจารย์ไปนะครับแต่ถ้าท่านมาวันอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ท่านอาจจะไม่ได้แต่ว่าเอาสะดวกเอาสะดวกท่านเอาสะดวกนะอาจจะว่าผมสมัครที่สทิงพระไปแล้วกันนะครับผมคลิกไปก็
เราจะได้แบบมีเพื่อน ใช่ ไม่ ได้ไปใช่ กดถัดไป
กดถัดไปนะอย่าเพิ่งเบื่อไม่นานอันนี้ก็ไลน์สแกน
แล้วก็ไลน์กลุ่มค่ะ
นะถ้ามีลิงก์ได้ดีจังปรับหน่อยได้ไหม
อะไรนะคะ
ถ้ามันมีลิงก์เพราะนะมันมีลิงก์แต่อีกข้อหนึ่งก็เป็นลิงก์มันจะกดง่ายกว่า
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราใช้มือถือเราสแกนตัวเองไม่ได้
สแกน
เราใช้มือถือเราจะสแกนตัวเองไม่ได้
ก็แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอแล้วก็
แคปหน้าจอก็ได้แคปหน้าจอ save ภาพเอาไว้แล้วก็มาสแกนในไลน์ได้เดี๋ยวจะเพิ่มลิงก์ให้
ใช่ แต่ว่าถ้าเพิ่ มลิงก์นี่คือแตะเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวเพิ่มลิงก์ให้
นะก็กดส่งอันนี้ผมไม่ส่งนะทีนี้มันก็จะมีเพจของวิชาการซึ่งตอนนี้เราทำเพจวิชาการเนี่ยเราใช้เพจวิชาการอยู่แต่ว่ามันก็จะไปโชว์ในวิทยาลัยชุมชนด้วยแต่เกี้ยมันไป
ค่ะ ค่ะ ในวิทยาลัยเหมือนกันก็แชร์กัน
แชร์กันมันจะเป็นลูกกัน
ใช่ ค่ะก็แชร์กัน
นะ ก็อย่างงง
ส่วนมากอ่ะก็จะเป็นข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับสำนักวิชาการโดยตรง
สำนักวิชาการโดยตรงท่านก็พิมพ์ก็ว่าสำนักวิชาการวิทยาลัยชุมชนสงขลานะครับมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ เข้าไปแล้วก็กดติดตาม
ได้ไหมมันจะเป็นคลิปเดียวกันแหละแต่ว่ามันจะเพาะเจาะจงกับ
ค่ะ เฉพาะเจาะจงเพราะว่างานรับสมัครนักศึกษาใหม่นี่ก็ขึ้นอยู่กับสำนักวิชาการ
อาจจะมี เรื่องสำนักวิชาการ
อีกหนึ่งช่องทางล่ะคะ
ก็คือเป็นของเว็บไซต์ถ้าท่านเขาเรียกอะไรอ่ะเข้า Google อ่ะ
ค่ะ
เข้า Google พิมพ์ก็วชช.สงขลา
ค่ะ
นะมันก็จะโผล่ไปอันแรกเลยเพราะว่ามีคนใช้บ่อย
เป็นเว็บไซต์
เราคือตัวแทนของจังหวัดสงขลา
สงขลา
ทั้ง16อำเภอ
ใช่
นะครับทั้ง16อำเภอนะอยู่ที่เทพานะมันก็จะมีรูปนะเนี่ยนี่อันนี้คือประกาศนะก็คือเนี่ย
อันนี้ประกาศ ค่ะ ประกาศต่างๆ
แล้วนี่อันนี้คือก่อร่างสร้างตัวอาชีพก่อสร้างเห็นไหมเราจะมีหลักสูตรระยะสั้นด้วย
ขอร่างสร้างตัว inbox ถล่มทลายมากค่ะกับ
เห็นไหมสมัครงานอะไรก็อยู่ในนี้
มีอยู่ในนี้ค่ะ
สมัครงานสมัครอะไรก็อยู่ในนี้หมดนะข่าวรับสมัครงานประกาศ
ใช่ประกาศรับสมัครอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในนี้
จะอยู่ในนี้นะครับไปก็ช่องทางทางด้าน YouTube
YouTube เราก็มีนะคะ
YouTube มี 2ช่อง
ค่ะ
หลักๆมี2ช่องนะอาจจะเป็นช่องนักเรียนทำเอาการศึกษานี่ไม่โชว์กันนั่นคือไม่เป็นไรอันนี้คือช่องแรกคือช่องเอาไปพิมพ์ไปที่ถ้าเราเข้า
เราไม่ค่ะ
YouTube พิมพ์ก็วิทยาลัยชุมชนสงขลา
ที่สงขลา
นะครับตรงนี้จะเป็นวิดีโอสวยๆเนี่ย
เนี่ยวันก่อนเข้าไปดูอันเนี้ยค่ะอาจารย์ขนมซังเนี่ยค่ะ
ขนมซัง
เป็นขนมน่ากินมากเลย อาจารย์เรียกขนมอะไรนะคะขนมซังค่ะ
นะเป็นภูมิปัญญา
แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่เหมือนกันขนม
แม่เรียกขนมซังนะแต่ว่าแถวบ้านเรียกขนมซัง
จะสังเกตว่าคลิปจะสวยๆเป็นมืออาชีพอันนี้เราจ้างทำ
สวย ค่ะ
อันนี้เราจ้างทำให้มันดูแบบ
นู่นไงคะ คนทำนั่งอยู่
แล้วก็มืออาชีพทำ
มืออาชีพก็มีนี
แล้วก็ทีมงานเราทำนั่นแหละ
่ เป็นรุ่นพี่คอมนะคะรุ่นพี่สาขาคอม
บางทีก็จ้างเลย เพราะว่าเราต้องการให้ภาพออกมาโอเคอันนี้พีจีทับอนุเห็นไหม
ใช่ค่ะ
ผลิตทุกปีผลิตบัณฑิตเขาเรียกว่าผู้สำเร็จการศึกษาทุกปี
ทุกปี ค่ะช่องทางหนึ่ง
นะทาง YouTube อีกช่องหนึ่งก็คือช่องทางของสำนักวิชาการอันนี้สังเกตว่ามี2ช่องมันจะพ่วงกันอยู่สำนักวิชาการนี้มันเป็นคลิปที่ส่วนใหญ่ก็ผมทำเอง
สำนักวิชาการ ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันก็หลักๆก็จะมีแบบเหมือนกับว่าเราทำคลิปให้นักศึกษาหรือไม่ก็ช่อง
อ๋อมีคลิปสอน
มีคลิปสอนนะว่าทำยังไงแล้วก็มีคลิปสอนคนทำงานด้วย
ค่ะ
เนี่ยเป็น KM ระหว่างคนทำงานด้วยกันอันนี้คือใช้ภายในผมถือว่าให้พวกเราได้มีช่องทางในการทำก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวคิดยังไงค่อยพัฒนาแต่ว่ามันต้องแสดงผลงานนะ
ใช่แต่ของอย่างนี้มันต้องพัฒนาต้องทำบ่อยๆ
ต้องทำบ่อยๆ
ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะมันพูดได้ลบได้
ใช่
ถ้ามันไม่ดีก็ลบแล้วก็นำเสนอของใหม่ที่เราคิดว่าดีใส่เข้าไป
อันนี้ถือเป็นการฝึกทักษะแหละค่ะ
นะครับช่องทางของเราก็ประมาณนี้นะก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วแหละนะก็
ใช่
Facebook เว็บไซต์แล้วก็ YouTube นะท่านจะเข้าช่องทางไหนก็แล้วแต่ก็เข้าได้นะครับ
เว็บไซต์แล้วก็ YouTube ค่ะ
นะมีอะไรจะเสริมไหม
ก็ฝากไว้ในช่วงของการรับสมัคร ค่ะ
093-726-8501 อันนี้คือ
8501 กยาค่ะ
กายา กายา
พี่สุภาพรนะคะ
โอเค แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 063150
เบอร์หนึ่งค่ะ 5806 ค่ะอันนี้เบอร์แป้งเอง
5806 อันนี้คือขายแป้ง
ค่ะ
นะครับนะ
แล้วก็ถ้าเป็นประสานจากศูนย์การเรียนต่างๆนะคะที่เป็นศูนย์นอกนะคะก็ติดต่อพี่ฟิวเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เบอร์ 0613712419 แต่ส่วนใหญ่แล้วข้อมูลรายละเอียดเรามันอยู่หน้าเพ
อ่ะ ใช่
จนะคะอย่างโปสเตอร์อันนี้ก็ปักหมุดไว้เป็นโพสต์แรกอยู่แล้วก็เข้าไปดูได้เลย
ใช่กดติดตาม
ใช่ค่ะ
กดติดตามนี่มันจะเด้งให้เดี๋ยวถ้าใครกดติดตามแล้ววันนี้ก็จะเด้งให้ว่ามีการ
ใช่ค่ะ
ไลฟ์อันนี้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ